เอาละครับ แฟนมวยช่อง7สีที่รอคอยการวิเคราะห์เจาะลึกจากช่องมองมุมมวยของเรา วันนี้เรามีข้อมูลเด็ดๆ มาเสิร์ฟแบบจัดเต็มเหมือนเคย เพื่อให้ทุกคนได้เตรียมตัวรับชมความมันในวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายนนี้ บอกเลยว่ารายการนี้เป็นรายการใหญ่ เพราะมีคู่มวยรอบปูนเสือรอบตัดเชือกถึง2คู่ แถมยังมีมวยแก้แค้น และคู่เอกที่เจอกันเป็นครั้งที่ 6 อีกด้วย ใครที่ไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหวสำคัญนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาด คู่ที่ 1 มวยรอบปูนเสือรอบรองชนะเลิศ แดง อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์มวยรุ่นพี่ ปะทะน้ำเงิน กล้องสนั่นสอเทียนโพ มวยรุ่นน้อง คู่แรกของรายการนี้ไม่ใช่การขึ้นชกธรรมดา แต่เป็นศึกสำคัญในรอบตัดเชือกของมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 25 ผู้ชนะจะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทันที ส่วนผู้แพ้ต้องไปชิงอันดับ 3 วิเคราะห์เจาะลึก คู่นี้ชกกันในพิกัด 112 ปอนด์ซึ่งเป็นน้ำหนักปกติของทั้งคู่ แต่ถ้าดูจากน้ำหนักปล่อยตัวแล้ว อนันตชัยดูได้เปรียบกว่าชัดเจน เพราะปล่อยตัวอยู่ที่ 55 กิโลกรัม ขณะที่กล้องสนั่นปล่อยที่ 54 กิโลกรัมทำให้อนันตชัยมีน้ำหนักตัวตามธรรมชาติมากกว่า 1 กิโลกรัม นอกจากนี้รูปร่างก็สูงกว่า 3 เซนติเมตร 170 เซนติเมตร vs 167 เซนติเมตร ที่สำคัญคือกระดูกมวยและประสบการณ์ของอนันตชัยดีกว่ามาก เพราะอายุ 20 ปีชกมา 40-50 ครั้ง ขณะที่กล้องสนั่น อายุแค่ 16 ปี ชกมา 30-40 ครั้ง ฟอร์มล่าสุด ทั้งคู่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ อนันตชัยชนะมา 7 ใน 8 ไฟต์หลังสุด และที่เด็ดคือไฟต์ล่าสุด แก้แค้นเอาชนะคะแนน แคมารูน ที่เคยแพ้มาได้อย่างขาดลอย ส่วนกล้องสนั่นก็ไม่ธรรมดา ชนะ 5 ใน 6 ไฟต์หลังสุด แต่ก็เคยแพ้คะแนนให้กับยอดเหล็กแหลมมาแล้ว มุมมองมวย อนันตชัยเป็นมวยขวา ครบเครื่อง ฝีมือดี เข่าดี หมัดหนัก ในขณะที่กล้องสนั่นเป็นมวยเข่าซ้าย ที่มีลูกขยันและกำลังเพิ่มอาวุธอย่างการฟันศอกเข้ามา แม้กล้องสนั่นจะได้เปรียบเรื่องการซ้อมในค่ายใหญ่ที่กรุงเทพ แต่ด้วยความได้เปรียบครบวงจร ทั้งรูปร่าง น้ำหนักตัว ประสบการณ์และหน้าเสือทำให้ในมุมมองของเรา อนันตชัยดูเหนือกว่ามาก และเป็นมวยพิเศษที่น่าจับตามองในไฟต์นี้
คู่ที่ 2 มวยรอบปูนเสือ รอบรองชนะเลิศ พายพยัคฆ์ต่อพระพานาย มวยม้ามืด vs ยอดเหล็กแหลม พินออน ต่อพิทักษ์ มวยตัวเต็ง นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรี การปะทะกันระหว่าง มวยม้ามืดที่มักเป็นรองแต่พลิกชนะได้ตลอด อย่างพายพยัคฆ์กับมวยตัวเต็งที่เดินหน้าชนคู่ต่อสู้ จนคว้าชัยมาได้อย่างต่อเนื่อง อย่างยอดเหล็กแหลม ใครจะอยู่ ใครจะไป ต้องมาลุ้นกัน วิเคราะห์เจาะลึก คู่นี้ชกกันในพิกัด 112 ปอนด์แต่ชัดเจนว่ายอดเหล็กแหลมได้เปรียบรูปร่างอย่างมาก สูงกว่าพายพยัคฆ์ถึง 6 เซนติเมตร 173 เซนติเมตร vs 167 เซนติเมตร และน้ำหนักปล่อยก็หนักกว่า 1 กิโลกรัม ยอดเหล็กแหลมปล่อย 56 กิโลกรัม ส่วนพายพยัคฆ์ปล่อย 55 กิโลกรัม ยิ่งไปกว่านั้น ยอดเหล็กแหลมยังมีกระดูกมวยและประสบการณ์ที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด เพราะชกมาแล้วกว่า 100 ไฟต์ ฟอร์มล่าสุด ทั้งคู่ฟอร์มร้อนแรงสุดๆ ชนะรวด 5 ไฟต์หลังสุดเหมือนกัน พายพยัคฆ์เป็นมวยม้ามืดที่มักเป็นรองแต่พลิกเกมชนะได้ตลอด อย่างไฟต์ล่าสุดก็พลิกสถานการณ์จากเป็นรองหลายช่วงตัว มาฟันศอกเอาชนะน็อกแคมารูนในยกสุดท้าย ส่วนยอดเหล็กแหลมก็เดินหน้าชนะมาตลอด ใช้ความใหญ่และกระดูกมวยบดคู่ต่อสู้ จนชนะขาดมาหลายไฟต์ มุมมองมวย พายพยัคฆ์เป็นมวยขวา ส่วนยอดเหล็กแหลมเป็นมวยซ้าย พายพยัคฆ์เป็นมวยบู๊ ขยันต่อยหมัดและฟันศอก ส่วนยอดเหล็กแหลมเป็นมวยเข่าที่ศอกคมและหมัดหนักไม่แพ้กัน เกมการชกจะเป็นการแลกอาวุธที่ดุเดือด แต่เมื่อเทียบกันแล้ว ยอดเหล็กแหลมได้เปรียบทั้งรูปร่าง ความแข็งแกร่งของกระดูกมวยและลูกเข่าในที่ดูจะเหนือกว่าพายพยัคฆ์หากไม่มีอะไรผิดพลาดในจังหวะแลกอาวุธ ตัวชนะในมุมมองของเรายังคงเป็น ยอดเหล็กแหลมที่จะสามารถเอาชนะมวยม้ามืดได้ คู่ที่ 3 รองคู่เอก ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต vs ยอดวิทยาสทเยียวบางแสน นี่คือคู่มวยแก้มือจากเวทีมวยอ้อมน้อย โดยยอดเสกสรรจะขอแก้แค้นยอดวิทยาที่เคยพลิกแพ้มาอย่างเจ็บปวด วิเคราะห์เจาะลึก คู่นี้ชกกันที่น้ำหนักเดิม 132 ปอนด์และน้ำหนักตัวปล่อยของทั้งคู่ก็เท่ากันที่ 64 กิโลกรัม แต่จุดที่ต่างกันคือ เรื่องรูปร่าง ยอดเสกสรรได้เปรียบชัดเจน สูงกว่ายอดวิทยาถึง 10 เซนติเมตร 180 เซนติเมตร vs 170 เซนติเมตร และเป็นมวยรุ่นน้องที่อายุเพียง 20 ปี แต่ยอดวิทยาได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยและประสบการณ์ที่เหนือกว่ามาก เพราะอายุ 27 ปี และชกมาเป็นร้อยครั้ง ฟอร์มล่าสุด ยอดวิทยาฟอร์มกลับมาดีมาก 3 ไฟต์หลังสุดชนะรวด แถมเป็นการน็อกถึง 2 ไฟต์ส่วนยอดเสกสรร 5 ไฟต์หลังชนะ 3 แพ้ 2 โดยไฟต์ล่าสุดที่แพ้ยอดวิทยานั้น เป็นการพลิกแพ้ทั้งที่เป็นต่อถึง 30-1 ในยกที่ 4 เพราะคุมเกมไม่อยู่และหมดแรงปลายยก มุมมองมวย ยอดเสกสรรเป็นมวยฝีมือ เน้นลูกเตะขาและลูกเตะก้านคอที่เป็นทีเด็ด ในขณะที่ยอดวิทยาเป็นมวยบู๊เดินหน้าชนตลอด เกมการชกจะเป็นยอดเสกสรรที่ใช้ความได้เปรียบเรื่องรูปร่างคุมเกมในต้นยก และยอดวิทยาจะเดินหน้าเบียดในปลายยก หากยอดเสกสรรไม่ช็อตเหมือนไฟท์ที่แล้ว และสามารถคุมเกมได้ตลอด ยอดเสกสรรมีโอกาสแก้แค้นได้สำเร็จ โดยเฉพาะลูกเตะก้านคอที่อันตรายมาก
คู่ที่ 4 คู่เอก ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล vs พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ ภาคที่ 6 ของทั้งคู่เป็นการโคจรมาเจอกันอีกครั้ง หลังจากที่เคยชกกันมา 5 ครั้ง แต่ละครั้งมีทั้งชนะคะแนนแบบคู่คี่ เสมอ และน็อกกันแบบสุดช็อก วิเคราะห์เจาะลึก คู่นี้ชกกันในพิกัด 127 ปอนด์ซึ่งถือเป็นน้ำหนักตัวของพรเสน่ห์ ส่วนชาติพยัคฆ์เคยชกอยู่ที่ 125 ปอนด์ทำให้ไฟต์นี้เขาต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นมา 2 ปอนด์ เรียกได้ว่าเป็นการต่อเวทนอกให้พรเสน่ห์เลยทีเดียว ที่สำคัญคือ ชาติพยัคฆ์ห่างหายจากการชก 5 ยกมานานกว่า 1 ปีครึ่ง เพราะไปชกมวย 3 ยกที่รายการวันลุมพินี ในขณะที่พรเสน่ห์ชก 5 ยกมาตลอด อย่างไรก็ตาม สถิติการเจอกันในเมืองกรุงที่ช่อง 7 และวันลุมพินี ชาติพยัคฆ์ดูดีกว่ามาก ฟอร์มล่าสุด ชาติพยัคฆ์ฟอร์มดีเยี่ยมที่วันลุมพินี ชนะรวด 6 ไฟต์และน็อกถึง 4 ครั้ง ส่วนพรเสน่ห์ฟอร์มไม่ดีเลย แพ้ติดต่อกันมา 4 ไฟต์ มุมมองมวย ชาติพยัคฆ์เป็นมวยขวาที่เน้นเตะขาและต่อยหมัด ส่วนพรเสน่ห์ฉายาขุนเข่าตังเม เป็นมวยเข่าบู๊เดินหน้า ในมุมมองของเรามองว่า ชาติพยัคฆ์ยังคงได้เปรียบด้วยความหลากหลายของอาวุธมวย และสถิติที่เหนือกว่าเมื่อชกในเมืองกรุง แม้จะห่างหายจากมวย 5 ยกไปนานกว่า 1 ปีครึ่ง แต่ด้วยฟอร์มที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด เชื่อว่าชาติพยัคฆ์จะสามารถใช้ลูกดักเตะดักต่อยเอาชนะพรเสน่ห์ที่ร่างกายไม่ดีได้ สรุปผลการวิเคราะห์ในภาพรวม คู่ที่ 1 อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์เหนือกว่ากล้องสนั่นสอเทียนโผ ทั้งรูปร่าง น้ำหนักตัว กระดูกมวย ประสบการณ์และหน้าเสือในเวทีช่องเจ็ดสี คู่ที่ 2 ยอดเหล็กแหลมพี่นอน ได้เปรียบพายพยัคฆ์ต่อพระพานาย เรื่องรูปร่าง ความใหญ่ กระดูกมวย และลูกเข่าในที่ดูจะเหนือกว่า คู่ที่ 3 ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต มีโอกาสแก้แค้นยอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนได้สำเร็จ ด้วยรูปร่างที่ได้เปรียบและความเร็วในเกม คู่ที่ 4 ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล เหนือกว่าพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ทั้งในเรื่องฟอร์มการชก และสถิติการเจอกันในเมืองกรุง สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณแฟนมวยทุกท่านที่ติดตาม และให้การสนับสนุนช่องมองมุมมวยของเราเสมอมา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้อีกนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดี และมีความสุขกับการชมมวยครับ